สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าสายเปรี้ยวมาอีกแล้วนะคะ ป้าสายเปรี้ยวตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงพลเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ ลุงพลก็ไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ไปรับ แขกทั้งหลายนะคะ ไปรับแขกเหรื่อนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไปดูกันว่าบรรยากาศ เราจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศหน้าร้าน ก็จะมีเครื่องเสียง รถเต้นค่ะรถเต้นรถเครื่องเสียง แล้วก็มีจอหนังด้วยนะคะ มีจอหนังค่ะ เครื่องเสียงของเราค่ะ ซาเล้งของเรามาจากไหนเนี่ย คุณพี่มาจากไหนคะ ภูผาแอบมาเหรอคะ ร้านก็จะเต็มเลยนะคะช่วงเนี้ย โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ FC ก็ยังหนาแน่นอยู่นะคะ FC ก็ยังหนาแน่นเลยนะคะ 5 โมงแล้วนะคะ
พ่ออ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอคู่หน่อยสิ ลุงพลขอคู่หน่อยค่ะ
ขอคู่หน่อย
คือไม่กวาดไงคนทำงานเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ
มาอีกแล้วนะคะ จากคนแล้วคนเล่าก็จะมากันเรื่อยๆนะคะ ก็จะมากันเรื่อยๆค่ะ
เอาคู่ ขอคู่หน่อยขอคู่
เครื่องแม่ด้วย มาแล้วมาถ่ายกับลุงพลมา
นี่น่ะบ้านใหม่ท่าน
สวัสดีคนนำสวัสดีครับ
โอ้ใหม่ๆเลย
เพิ่งเทเมื่อกี้นี่ค่ะ
ป้าแตนเลย
เอาเร็วๆถ่ายสิ
ป้าแตนไปรับคุณลุกครับ รับคุณลุกวิริยะ มา ครับ รับที่สนามบิน
มาเก็ตมา